ต้องมาเช็คสภาพอากาศกันหน่อยนะคุณผู้ชมว่าจะมีพายุฤดูร้อนที่ภาคไหนกันบ้างในเช้านี้ต้องรู้ แต่มาเรื่องแรกเป็นความคืบหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจากเดิมเนี่ยเตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ให้กับผู้มีรายได้น้อยที่เข้าเกณฑ์ในเดือนมีนาคมนี้ล่าสุดมีการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาปรับปรุงหลักเกณฑ์การจัดความยากจนซึ่งคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมรับทราบแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอการประกาศกำหนดวันลงทะเบียนจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะมีผลกระทบในช่วงระหว่าง หกถึงแปด มีนาคมนี้ครับในบริเวณภาคเหนืออีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกจะเจอกับพายุฤดูร้อนขึ้นได้ครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะครับ ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติได้พิจารณาเรื่องการ แก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้สอดคล้องกับปีการท่องเที่ยวปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมยังคงห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันพระใหญ่ทั้ง ห้า วันนะครับก็คือมาฆบูชา วิสาขบูชาอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาและออกพรรษาแต่มีข้อยกเว้นให้ขายในอาคารที่ให้บริการแก่ผู้โดยสารในสนามบินที่ให้บริการท่องเที่ยวระหว่างประเทศการขายในสถานบริการตามกฎหมายขายในสถานประกอบการที่เปิดให้บริการลักษณะคล้ายสถานบริการที่ตั้งในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวขายในโรงแรมและขายในสถานที่จัดกิจกรรมระดับชาติหรือระดับนานาชาติได้ครับ